ข้อที่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้านะครับ อันนี้ให้เราหาคำที่ขีดเส้นใต้ตรงนี้ที่เป็นคำตรงข้ามนะครับ เมื่อเรารู้ความหมายของคำนี้แล้วนะ เราจะต้องหาความหมายที่เป็นคำตรงข้ามนะ คำศัพท์ของคำตรงข้ามของคำที่ขีดเส้นใต้ตรงนี้เอาไว้ ตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะทำข้อนี้ให้ถูกต้องนะครับ ยกตัวอย่าง ผมให้ตัวอย่างคำว่าเปิด ตรงกันข้ามกับคำว่าเปิดก็คือปิดใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราต้องหาคำว่าปิดเนาะ เราถึงจะสามารถที่จะตอบในข้อข้อนั้นได้นะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างในข้อนี้ให้นะ ข้อที่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้านะครับ มีบทสนทนากากับนาเนาะ ช้อยนี้เขาบอกว่า มารากิแทเฮชัมกาชินชองเงินเฮสอยโยนะครับ คำว่าชินช่องตรงนี้แปลว่าสมัครนะครับ สมัครนะ เฮสอยโยคือทำแล้วหรือยังนะ สมัครหรือยังนะ นั่นเองนะครับอ่าตรงกันข้ามกับคำว่าสมัครก็คืออะไรครับ ก็คือยกเลิกใช่ไหมครับผม อ่า โอเคนะครับ ก็อันนี้ช่ำก็คือการเข้าร่วมนะครับผม เข้าร่วมการแข่งขันนะฮะ เข้าร่วมการแข่งขันการพูดนั่นเองนะครับ มาฮากิก็คือการพูดนะ แข่งขัน โอเค นาเขาก็ตอบว่าเน เนก็คือค่ะนะ คือรอนเต้ คือนั้น ทารุนอีรี แซงจอซอ อเจ นะ อเจก็คือเมื่อวานนะครับผม เขาบอกว่า เอ่อ ใช่ค่ะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยมันมีหลายอย่างที่เกิดขึ้น ฉันจึงต้องอะไรครับ ยกเลิกใช่ไหมฮะ อ๋อ โอเคนะ ช้อยที่หนึ่ง แพวอซอยโย ช้อยที่สอง มอกอซอยโย ช้อยที่สาม ชิโซเฮซอยโย ช้อยที่สี่นะครับ อันนี้ เยยักเฮซอยโยนะ อ่า แพวอซอยโยคือการเรียน ช้อยที่สอง มอกอซอยโยคือการกิน ช้อยที่สาม ชิโซเฮซอยโย อันนี้ก็คือการยกเลิก ส่วนช้อยที่สี่นะครับ คำว่าเยยักเฮซอยโย อันนี้ก็คือการจองนะ อืมคำนี้แปลว่าสมัครเนาะที่เราบอกไว้ข้างต้นนะคำว่าชินช่องก็คือสมัคร ตรงกันข้ามกับคำว่าสมัครก็คือยกเลิกใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยของข้อนี้ต้องตอบข้อที่สามก็ไปใส่นะครับ จะเป็นข้อที่ถูกต้องนะ ข้อนี้คำว่าซีโซเฮซอยโยนะก็คือเอ่อยกเลิกไปแล้วนะ ตรงกันข้ามกับคำว่าสมัครนะเนคือรอนเต้คือนั้นตารุนอีรีแซงจอซออเจซีโซเฮซอยโยนะครับผม ข้อนี้